วันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสัตวแพทย์ชัยวัฒน์ โยธคน รองอธิบดีกรมปศุสัตว์ ตรวจเยี่ยมหมู่บ้านปศุสัตว์ตัวอย่าง ในโครงการแก้จนแบบคนโนนไทย โตนดโมเดล โดยมีนายสัตวแพทย์เอกภพทองสวัสดิ์วงศ์ ปศุสัตว์เขตสาม นายสัตวแพทย์พศวีสมใจ ปศุสัตว์จังหวัดนครราชสีมา นายสัตวแพทย์จักรภพจันทร์สะอาด ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการผสมเทียม และเทคโนโลยีชีวภาพนครราชสีมา และเกษตรกรในพื้นที่ให้การต้อนรับ โดยมีการจัดเวทีพูดคุย รับฟังข้อคิดเห็น ให้คำแนะนำ และข้อเสนอแนะต่างๆแก่เกษตรกร เพื่อส่งเสริมการเลี้ยงปศุสัตว์ และการผสมเทียมโดยใช้น้ำเชื้อคุณภาพของกรมปศุสัตว์ สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร แจกจ่ายเวชภัณฑ์แก่เกษตรกร พร้อมทั้งมีการนำแม่โคและลูกโคของเกษตรกร ในโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ ที่เกิดจากการผสมเทียมโดยกรมปศุสัตว์มาแสดงในงานด้วย ณ บ้านตะโหนด ตำบลถนนโพ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา
โครงการแก้จนแบบคนโนนไทยโตนดโมเดล ที่มาของโครงการแก้จนแบบคนโนนไทยโตนดโมเดลนะครับ เนื่องจากว่าเราเข้าไปส่งเสริมพี่น้องเกษตรกร อำเภอโนนไทยนะครับเราได้พบปัญหาเกษตรกร ได้รับผลกระทบจากภาวะแห้งแล้งดินเค็ม ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลนะครับปลูกพืช ไม่ได้ผลผลิต มีแต่หญ้าขึ้น ปัญหาความยากจนขาดเงินทุนในการ ที่จะประกอบอาชีพนะครับ แล้ว เราก็ได้นำโครงการธนาคารครูเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ เข้ามาเนื่องจากว่า โครงการธนาคารครูเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำรินะครับ ไม่ต้องใช้เงินทุนยืมกรมปศุสัตว์ เพื่อไป เลี้ยงนะครับแม้สภาพ ของอำเภอโนนไทยนะครับแห้งแล้งดินเค็มแต่หญ้าก็ยังขึ้นได้ดี เกษตรกร โดยเฉพาะเกษตรกรอำเภอโนนไทยนะครับมีความซื่อสัตย์อดทน มีนิสัยชอบเลี้ยงสัตว์นะครับโดยเฉพาะธนาคารโคกระบือเพราะฉะนั้นเราจึงนำโครงการนี้เข้า มาส่งเสริมแบบแพร่หลายทีนี้ เราก็พบอีกว่าปัญหาที่เราได้ประสบก็คือเจ้าที่เรามีน้อยนะครับเราจึงมีแนวคิดที่จะมาตั้ง มาสร้างเป็นโตนดโมเดลนะครับเพื่อเป็นต้นแบบให้ พี่น้องเกษตรกรทั้งอำเภอโนนไทยและอำเภอใกล้เคียง และต่างอำเภอต่างจังหวัดนะครับ โดยการเราจะมี ประธานคณะกรรมการกลุ่มร่วมกันบริหาร นำการผสมเทียมเข้ามาแก้ไขปัญหาเพื่อให้เกษตรกร นะครับ ขายได้ลูกราคาสูง นะครับแล้วเราก็ยังมีโครงการทำดีได้ดีถ้าใคร ปฏิบัติตามโครงการดี คืนลูกดี คอกสัตว์มีรางน้ำรางอาหารนะครับ เราก็จะพิจารณาให้ยืมเพิ่ม หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวเพื่อเป็นอาชีพ ในนามของสำนักงานปศุสัตว์อำเภอไทย ผมขอขอบคุณกรมปศุสัตว์ ขอบคุณหน่วยงานท้องถิ่นท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านอบทในพื้นที่อำเภอโนนไทย ที่ ร่วมกัน ช่วยพัฒนาโครงการธนาคารครูเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริของ บ้านตโนดของอำเภอโนนไทยให้เกษตรกรอำเภอโนนไทย มีอยู่มีกินมีรายได้เพิ่มมากขึ้น มีชีวิตที่มั่นคง ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมนายอนุสรณ์สุวรรณปักนะครับเจ้าพนักงานสัตวบาลของสำนักงานปศุสัตว์อำเภอโนนไทยนะครับมีหน้าที่นะครับดูแลโครงการผสมเทียมของ วัวควายนะครับในอำเภอโนนไทยที่ท่านเห็นอยู่นี้ครับ ที่เราปรับปรุงพันธุ์มาโดยใช้พื้นฐานจากแม่วัวไทยเราผสมพันธุ์แองกัสนะครับก็เพื่อว่าเราจะได้ลูกผสมยุโรป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหลังจากนั้นเราจะใช้บาร์มันนะครับเลือดร้อยผสมเข้าไปเพื่อจะดึงเลือดยุโรปลงมาให้เหลือ ยี่สิบห้า เราจะเป็นแม่พันธุ์พื้นฐานของสำนักงานเราที่วางแผนไว้และหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้พ่อพันธุ์ยุโรป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าไปผสมเพื่อจะให้ลูกวัวเป็นเลือด หกสิบสองจุดห้า เหมาะสำหรับในการไปขุนเป็นโคเนื้อคุณภาพแล้วจะเป็นโคพรีเมียมในอนาคตครับ
ผมในนามประธานกลุ่มนะครับซึ่งเป็นตัวแทนเกษตรกร ของกลุ่มธนาคารโคกระบือ เพื่อเกษตรกรตามพระราชดำรินะครับตำบลถนนโพผมได้รับโครงการนี้จาก กรมปศุสัตว์และก็สำนักงานปศุสัตว์อำเภอโนนไทยเป็นโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับเป็นโครงการที่ผม ได้ริเริ่มนำพี่น้องเกษตรกรชาวบ้านตะโนดนะครับมาเลี้ยงวัวธนาคารซึ่งที่ผ่านมานะครับหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่กันดารแห้งแล้งประสบปัญหาภัยแล้งติดต่อกันมาเป็นระยะเวลา สามสิบสามปีติดต่อกันนะครับ และก็ขอเน้นว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านต้นแบบเริ่มปีห้าสี่นะครับและก็ถ่ายทอดโครงการนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรและก็ผู้นำชุมชนบ้านอื่นๆอีกแปดหมู่บ้าน และส่วนตัวผมนะครับก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประธานกลุ่มบริหารระดับตำบลและก็ระดับหมู่บ้าน และก็นำพี่น้องเกษตรกรดูแลโครงการนี้ด้วยดีตลอดมาและลูกที่เกิดจากโครงการนี้นะครับก็ได้ส่งให้กับธนาคารและพี่น้องเกษตรกรก็ได้รับประโยชน์จากตัวต่อไปในหมู่บ้านผมนะครับเข้าร่วมโครงการทั้งหมดนะครับมีหกสิบกว่าหลังคาเรือนนะครับถ้านับมูลค่าเป็นเงินนะครับก็ประมาณ สามถึงสี่ ล้านบาทนะครับที่อยู่ในพื้นที่ของเฉพาะหมู่บ้านผมนะผมว่าโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ดีมากและทำให้พี่น้องเกษตรกรในตำบลถนนโพโดยเฉพาะหมู่บ้านผมนะครับเป็นหมู่บ้านต้นแบบได้มีความเจริญก้าวหน้าและก็มีอาชีพที่มั่นคงมั่งคั่งครอบครัวหนึ่งนะครับส่งลูกเรียนได้จบระดับปริญญาหลายครอบครัวจากวัวธนาคาร ผมในฐานะประธานกลุ่มก็จะดูแลโครงการธนาคารนี้ให้ยั่งยืนและมั่นคงมั่งคั่งตลอดไปครับ
หนูนางสุกินถอนโคกสูง เป็นสมาชิกในในโครงการธนาคารโคกระบือของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า หนูได้วัวธนาคารตัวเลขเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้หนึ่งตัว แล้วต่อมา หนูได้คืนวัวตัวแรกของธนาคารคืนธนาคารไป แล้วหนู หัวหน้ากรมปศุสัตว์อำเภอโนนไทยเห็นว่าหนูทำดีดูแลดีแล้วให้หนูอีกสองตัวเป็นสามตัว ทุกวันนี้หนูมีงัวในในการดูแลของหนูเจ็ดตัว เจ็ดตัวได้มาจากโครงการนี้ทั้งนั้นเลยเพราะหนูไม่ไม่มีวัวเป็นของตัวเองจนได้เข้าเข้ามาในโครงการนี้โครงการนี้ดีมากเลยค่ะขอขอบคุณ คณะเจ้าหน้าที่จากกรมปศุสัตว์ของจังหวัดและท่านปศุสัตว์ทุกอำเภอที่มีโครงการดีๆนี้มาให้พวกหนูหมู่บ้านตโนดหมู่เจ็ดตำบลถนนโพอำเภอโนนไทย หนูขาขอขอขอบประกอบพระคุณมากค่ะ
ทุกวันนี้ชาวบ้านตโนดรู้สึกว่ากินดีอยู่ดี ทุกวันนี้ก็มีเงินจับจ่ายใช้สอยก็มากขึ้น คล่องตัว ดีใจมากค่ะที่มีโครงการนี้เข้ามา
อันนี้ผมภูมิใจมากนะผมเกษตรกรเนี่ยผมเลี้ยงดูวัวนี่เลี้ยงดูไม่เคยแล้งเลยนะครับ ถึงปีเนี่ยถึงนาแล้งก็ได้ซื้อข้าวกินตลอดปีทุกปีที่เลี้ยงวัวโครงการนี้ ผมภูมิใจมากครับ โครงการนี้ขอบคุณกรมปศุสัตว์ ที่มาสนับสนุนโครงการนี้ให้เกษตรกรได้มีความ สุขในด้านการเลี้ยงดูสัตว์ แล้วก็มีการใช้จ่ายในครัวเรือนครับ ตลอดปีไม่แล้งไปนะครับ